Bitcoin นะฮะก็ไม่ได้พูดมาสักพักแล้ว ชุดที่ดีขึ้นมาเนี่ย ผมวัด projection ไว้หน้าเพจเนี่ย แนวต้านสำคัญอยู่ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด นะฮะ ซึ่งทดสอบไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อยู่แถวนี้แหละ
อืม
คราวนี้มันมีอีกแนวหนึ่งที่เป็นไปได้คือ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นะครับ เป็น projection เส้น เจ็ดสิบแปดจุดหก อันนี้ไปดูในเพจได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันอยู่หน้าเพจอยู่แล้วนะครับ แสดงว่าอะไร ชุดที่ดีดขึ้นมาเนี่ยมันดีดอย่างเงี้ยถูกแล้ว มันมี สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด แล้วก็อีกอันนึงคือ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย โดยประมาณนะครับ ที่ที่พอจะเป็นไปได้นะครับ แต่ถามว่ารอบนี้จะชูดขึ้นไป สี่หมื่น เลยไหม เพราะเห็นพอพอขึ้นมาปุ๊บ สามหมื่น ปุ๊บ มันจะมีตัวเลข สี่หมื่น ลอยมาตามฟีดในฟีดทันที ยังยังมองว่าขึ้นไป สี่มี สี่หมื่น เลยในระยะเวลาเร็วๆนี้เนี่ยน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับ แต่ สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อย เนี่ยไม่ยาก น่าจะพอเป็นไปได้นะครับสำหรับการการวัด forecast projection ใน
อืม
daily chart ชุดที่ติดกันนะนะ ไปดูในเพจอาจารย์เบรฟ ธัญญศิริได้นะครับ
ครับอ่าโอเคนะครับ
แล้วก็ คราวนี้
อืม
มันมีอีกอีกสไลด์หนึ่งที่อยู่ในเพจเหมือนกันก็คือวัดอีกแบบหนึ่งก็ได้ประมาณ สามหมื่นหกพัน เหมือนกันนะครับ ก็คือสามหมื่นสี่พัน
อืม
กับ สามหมื่นหกพัน เนี่ยเป็นไปได้นะครับ ซึ่ง สามหมื่นสี่พัน มันเป็นไปแล้วนะ สามหมื่นหกพัน เนี่ยนิดๆจะเป็นไปได้ แต่ว่าขึ้นชุดขึ้นไป สี่หมื่น เลย ผมว่าภายในที่เขาเขียนกันภายในเดือนนึงอะไรผมว่ายากนะ ผมว่ายาก เพราะอันนี้มันเป็นแค่ชุดขั้นน่ะ มันยังไม่ได้เป็น impulse ขึ้นไปเลยแบบแรงๆ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ ตัวภาพไปรบกวนไปดู ไปดูในในเพจนะครับ โทษทีเพราะว่า
อืม
ทีมทีมงานส่งตามมาเดี๋ยวมันไม่ทัน <laughs> ส่งมาบ่ายผมก็เลยว่าเออเดี๋ยวโพสในเพจแล้วกัน
อืม อา
แล้วเดี๋ยวพูดปากเปล่าเอานะครับ
Bitcoin เนี่ยพักฐานลงมาไงเนี่ยก็อย่าหลุดโซนสีเหลืองตรงนี้อ่านี่คือโซนสำคัญ แนวรับหลักของ Bitcoin เลยตีไว้ให้ตรงนี้นะครับ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับแต่โซนเส้นเหลืองเนี่ยเป็นโซนของการพักตัวที่สามารถพักฐานได้โดยที่กราฟไม่เสียหายอ่าใช้คำว่ากราฟไม่เสียหายแล้วกันนะตอนนี้ก็ลงมาใกล้ๆโซนที่ผมบอกแหละสีเหลืองก็เหลือแค่ว่าตอนนี้ฟื้นตัวแล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่า Bitcoin เองเนี่ยมองว่าน่าจะพักตัวจบแล้วด้วยนะครับนะรอบนี้นะครับใช่พักตัวจบแล้วครับคือเราเห็นโมเมนตัมของเขาเห็นไหมครับว่าเขากลับมา
โอ้ อ๋อ
overbought แล้วเขา oversold โซน oversold คือการพักฐานนะพี่อีกเนาะพักฐานรอบนี้ไม่หลุดโซนสีเหลืองซึ่งโซนสีเหลืองเป็นโซนแนวรับของแข็งแล้วเขากลับมา overbought ได้แบบว่าตอนนี้เขาพักฐานจบแล้วแปลว่าตอนนี้เราจะเริ่มเห็น Bitcoin หลังจากนี้ไปนะมันควรจะต้องเป็นแบบ sideway up ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วควรต้องเกิน high เดิมด้วยนะครับเพราะว่ารอบนี้พักฐานเนี่ยไม่ได้หลุดโซนสีเหลืองนะครับอืมแล้วก็เตรียมฟื้นดูจากรูปทรงแล้วผมว่าเออดูแข็งแรงดีสำหรับตัว Bitcoin ในรอบนี้นะครับอืม
Bitcoin ก็สวยครับมีแต่ว่าเขายังเล่นในโซนในโซนแบบ corrective wave อยู่อ่ะเพียงแต่ว่า เนี่ยครับ เนี่ย Bitcoin ก็อยู่ในโซนเนี้ย ผมว่า Bitcoin ก็ต้อง ติดอยู่ระหว่าง สามหมื่นสี่พัน กว่าจนถึง สี่หมื่น เนี่ยครับ อยู่ในโซนเนี้ยไปก่อนนะครับ เนี่ย อยู่ในโซนเนี้ยไปก่อน แล้วถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดจะขึ้นก็ขึ้นเป็นทีละ step step คิดว่ายังไม่ถึงขั้นแบบ bullish มากๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยังไม่ขนาดนั้นนะครับ ยังสู้ทองคำไม่ได้ ทองคำสวยกว่าเยอะ นะ
มันมีโอกาสนะฮะคืออะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีในโลกนี้นะ
เออ ครับ
แต่ครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญที่จะเป็นการเริ่มต้นของการขึ้นครั้งใหญ่
อือฮึ
ครั้งใหญ่แปลว่า เราอาจจะได้เห็น Bitcoin ขึ้นไปเป็นเลขหกหลักคือเป็นแสน
อืม
นะจากจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดสำคัญ ถึงได้แนะนำไว้แต่แรกแล้วว่า สัญญาณซื้อการที่เกิดขึ้นน่ะยังไงก็ต้องซื้อ นะแต่ว่าจะซื้อแค่ไหนจะซื้อซื้อบัญชีไหนซื้อแบบเล่นยาวซื้อแบบเล่นสั้นยังไงเดี๋ยวว่าอีกทีแต่ต้องซื้อไว้ก่อนตามสัญญาณ นะแล้วมันก็ ค่อยๆเป็นไปตามที่คาดนะฮะ ตอนนี้ก็มองดู การเคลื่อนไหวของราคาแล้วเนี่ย ก็ก็ bullish มากนะฮะ
อื้อฮือ
แล้วการขึ้นของ Bitcoin เนี่ยมันไม่มี limit จริงๆมันมันเวลาขึ้นมันเหมือน
อืม
บ้าเลือดเลยอะนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้มีแนวโน้มว่ามีความเป็นไปได้สูงมากว่า จะทำกำไรได้มหาศาล จากจากจากไอ้ การเทรด Bitcoin เขาเนี่ย ส่วน ความกลัวคือ ขาลง ถ้าใครติดตามลุงมาตลอดก็มันก็จบไม่มีเพราะอะไรเพราะก่อนที่ ตอนที่เราซื้อเนี่ย
อืม
เราได้คำนวณ maximum loss maximum damage เรียบร้อยแล้ว ออกมาในรูปของ position size นะ เพราะฉะนั้นก็ก็ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะเพราะว่าการจุด stop loss ได้กำหนดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้ก็นั่งดูเฉยๆมันก็ขึ้นดีนะขึ้นดีแล้วก็มองแล้วก็คาดหวังจะขึ้นไปอีกเยอะนะ
อืม
มีความเห็นว่าอย่างไง
ครับ